สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมี๊แก๊ปปี้ศาสตร์พรหมญาณนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา และมีเงินมีทองเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ไม่ขาดมือนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีนะคะ แล้วก็มาเช็คดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนมกราคมนะคะ เริ่มต้นปีใหม่แล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูเรื่องดวงการงานของคนที่เกิดวันศุกร์กันบ้างนะคะ จะเป็นอย่างไร ช่วงนี้ดวงการงานของคุณเองเนี่ยจะ เอ่อ เขาเรียกว่า หมั่นทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ แล้วคุณจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากเจ้านายจากผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานนะ บางทีเนี่ยก็อาจจะได้รับความที่ เขาเรียกว่าการที่ผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานหรือคนที่มีอายุมากกว่าในที่ทำงานเนี่ยเอ็นดูคุณมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ จนทำให้คนอื่นอิจฉา อ่า พูดง่ายๆเนาะ เนี่ยให้คือเขาเรียกว่าโดดเด่นจนเกินไปอ่ะ ก็อาจจะทำให้คนอื่นอิจฉาได้บ้างนะคะ แต่ว่าก็ด้วยความที่คุณก็รู้จักความอบอ้อมอารีหรือมีมิตรต่อเพื่อนร่วมงานเนี่ย ก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยทำงานมีชีวิตชีวา การทำงานราบรื่นดีนะคะ แล้วก็มีความที่ เอ่อ ประสบความสำเร็จในการทำงานมากขึ้นนะคะ มีความมั่นคงมากขึ้นนะ และการงานของคุณเนี่ยก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถพอสมควรนะคะ แล้วก็มีความที่ เอ่อ เขาเรียกว่ามีผู้เป็นคนที่มีประสบการณ์คนหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็จะทำให้ประสบการณ์นั้นน่ะ มันจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยสามารถทำงานได้อย่าง อ่า ราบรื่นนะคะ แล้วก็โดดเด่นกว่าคนอื่นเป็นที่สุดเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งนะ อยากให้คุณน่ะมีความรอบคอบ แล้วก็มีสติให้มากๆ จะคิดจะทำอะไรก็ขอให้มีสติให้มากขึ้นนะคะ ดูดีๆ ตัดสินใจดีๆนะ และทุ่มเทกับงาน เป็นที่สุดเลยนะคะ มัน เออ เขาเรียกว่า ชอบที่จะศึกษาหาความรู้ให้ตัวเองได้มีความรู้มากขึ้น ทุ่มเทกับงานมากขึ้นนะคะ แล้วก็ มีความละเอียดรอบคอบให้มากขึ้นนะ เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะ มาดูการเงินกันบ้าง การเงินคนเกิดวันศุกร์ การเงินช่วงนี้จะทำอะไรก็ ขอให้มีความรอบคอบ ขอให้มีสตินะคะ คิดจะทำอะไรที่มันมีความเสี่ยงสูง ก็ อยากให้ลดลงบ้างนะ อย่ามั่นใจจนเกินไป บางทีเนี่ย การเรา การที่เรามีเงินทุนอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ย เราเอาไปลงหมดหน้าตักเลยเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ คือ เขาเรียกว่า มันมีความเสี่ยงค่อนข้างมากนะ บางทีก็อยากให้ตัวคุณเองเนี่ยมีสติ ตั้งสติดีๆนะ จาก คุณจะลงทุนอะไรทำอะไรไปเนี่ย มันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูง หรืออาจจะได้ ติดสินบาทค่าสินบนสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะ ก็อันนี้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะ อาจจะเป็นแพะรับบาปก็ได้นะ อันนี้คุณต้อง ดูแลตัวเองให้ดี มีสติ มี สิ่งที่เขาเรียกว่าหักห้ามใจตัวเองให้ได้นะคะ ไม่งั้นตัวคุณเนี่ยอาจจะเป็นแพะรับบาปอย่างที่ว่านะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ตัดสินใจดีๆ จะทำอะไร รับเงินใครก็ดูดีๆนะ อย่าได้ โลภมากนะ ทำให้ถ้าเราโลภมาก มีความละโมบโลภมากเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเป็นทุกข์ได้นะคะ ฉะนั้นแล้วช่วงนี้ ถ้าจะลงทุนทำอะไรก็ศึกษาดีๆ ทำเหมือนสำรวจดีๆอะค่ะว่าเราควรทำดีไหม ศึกษาดีไหม ว่าเอ้ยอันนี้มันลงทุนแล้วมันเป็นยังไง ความเสี่ยงสูงขนาดไหน มันมีตกลงมาเจ็บไหม อะไรอย่างเงี้ย คือ คิดให้รอบคอบนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ อย่าลืมหมั่นสวดมนต์ภาวนา สวดมนต์ภาวนาได้เนี่ยก็เป็นผลดีต่อตัวคนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ไปทำบุญอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่ก็อยากให้หมั่นสวดมนต์เยอะๆนะคะ ชีวิตจะได้ราบรื่นมากขึ้นนะคะ เรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร การปวดท้อง ลำไส้อักเสบ อะไรพวกนี้นะคะ บางทีอาจจะเกิดเป็นแผลในช่องท้องได้ หรืออาจจะเกิดจากการที่ เป็นแผลผ่าตัดคลอดลูก อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ การไหลเวียนของเลือด ความดัน น้ำเลือดน้ำหนองนะคะ ต่อมไร้ท่อต่างๆเนี่ย หรือจะเป็นการที่เรา ไม่ได้มีการบำรุงเลือด บำรุงฮอร์โมนสักเท่าไหร่นะคะ มันอาจจะ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะ ให้กินผักด้วยนะคะ ช่วงนี้ ต้องกินผักผลไม้เยอะหน่อยนะ มันจะได้พวกระบบลำไส้หรืออะไรพวกนี้ มันจะได้มีการ ขับถ่ายของเสียออกมาได้นะคะ ถ้าคุณไม่กินพวกนี้เลยก็มีเกณฑ์ที่จะ ถ่ายยากหรืออะไรพวกนี้ได้นะคะ แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงสิ่งต่างๆที่ทำให้ ก่อให้เกิดโรคพวกนี้นะคะ การหักโหมงานหนัก ทำงานหนัก นอนดึก พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ มันก็จะทำให้ตัวคุณนะ มีปัญหาเรื่องสุขภาพเข้ามาได้นะคะ สายตานะ การไหลเวียนของเลือดนะ การพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ อาจจะรวมไปถึง ระบบทางเดินหายใจ หลอดเลือดนะ หัวใจนะคะ สิ่งมักจะเกิดขึ้นโดยที่ เราไม่ทันระวังตัวนะ มันออกกำลังกายนะคะ มี อาจจะมีบางทีนั่งทำงานเยอะๆเนี่ย ก็อาจจะปวดขาปวดหลังได้บ้างนะคะ ใช้สายตาเยอะก็อาจจะทำให้สายตาพร่ามัวได้นะคะ อันนี้ก็ต้องใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเองหน่อยนะ สุขภาพร่างกายของเรามีคนเดียว ไม่มีใครทำแทนได้ อวัยวะที่สามารถเปลี่ยนได้ก็อาจจะ ไม่มีนะคะ ฉะนั้นแล้วเราต้องใส่ใจดูแลสุขภาพออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เรามาดูเรื่องความรักกันบ้าง ความรักของคนเกิดวันศุกร์ ดวงความรักช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะสวีทหวานแหววกันสักเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยโรแมนติกกันนะคะ มักจะแสดงออกทางการให้วัตถุสิ่งของกันมากกว่า การให้ของสิ่งที่แบบ บางทีมันก็ไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้คนรักอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเขาก็อาจจะไม่ได้ต้องการสิ่งที่เป็นวัตถุสิ่งของนะ เขาอยากได้ความรักนะคะและอยากได้คู่ที่ เป็นคู่แท้คู่ที่รักเราจริง คืออยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุข ไม่ใช่แบบอยู่กันแบบมีเงื่อนไขอะนะคะ หรือบางทีอะอาจจะโดนหลอกโดนอะไรได้ง่าย คือด้วยความที่รักคนง่าย แต่ก็รู้สึกว่าจะโดนหักหลังโดนหลอกได้ง่ายเหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกนะว่าคนรักคู่รัก ถ้ามีอะไรก็ต้องคุยกันสื่อสารกันนะคะ คือดูแลซึ่งกันและกันนะ เลือกคู่มาแล้วก็ต้องใส่ใจดูแลซึ่งกันและกัน สนใจคู่ครองให้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันปัจจุบันเนี่ย ทำยังไงก็ให้ทำแบบนั้นนะคะ ตั้งสติให้ดีนะ เวลาเราทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ต่างคนต่างเย็นลงก่อน แล้วก็ค่อยมาคุยกันนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยมีความลังเลเหมือนกันนะ ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองว่า เอ้ย เขาจะรักเราไหม เขาจะ อ่า ทุ่มเทแล้วอยู่กับเราไหม อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เชื่อมั่นเชื่อใจ อย่าลังเล หรืออย่ามีข้อสงสัยเยอะว่าคนรักเราจะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พูดคุยกันสื่อสารกันนะคะ มีอะไรติดขัดหรือแบบมีข้อสงสัยถามเลย คนรักของคุณมีความยุติธรรม มีความ เอ่อ คนรักครอบครัวอยู่แล้วนะคะ มีมนุษยสัมพันธ์ดีช่างพูดช่างจานะ เราคุยกันปรับความเข้าใจกันนะคะ เนื้อคู่กันแล้วไม่แคล้วกันจ้า เรามาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างช่วงนี้ ช่วงนี้โชคลาภพอมีบ้างนะคะ เด็กให้โชค เจ้าที่เจ้าทางให้โชคนะคะ แต่ก็อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์นะคะ อย่าซื้อด้วยอารมณ์นะ การเสี่ยงโชคคือความเสี่ยงนะ ขอให้คุณใช้สติให้เยอะๆนะ ก่อนที่จะไปซื้อนะคะ เลขนำโชคคือ สาม หนึ่ง แปด ขอให้โชคดีขอบคุณและสวัสดีค่ะ